เปิดโชคชะตาเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงการเงิน การงาน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ ข้อควรระวังและเคล็ดลับเสริมดวง ชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ทางด้านการงาน การงานดี มีงานที่มั่นคง เป็นช่วงก้าวหน้ามีกำไร จะได้รับงานโครงการ มีผู้ใหญ่กำลังประเมินความสามารถของคุณอยู่ กำลังจะปิดจ็อบบางงาน และมีงานใหม่เข้ามา บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ใกล้ชิดผู้ใหญ่มากขึ้น มักจะมีรายได้ดีขึ้น ทางด้านการเงิน การเงินดีขึ้น รายได้สูงขึ้น ได้ทั้งรายได้ประจำ และมีโอกาสหารายได้เสริมได้ด้วย บางคนเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว มีไอเดียใหม่ๆ จะทำเงินให้ ความสามารถของเราจะสร้างเงินได้ ควรดูแลจัดการ ด้านจ่ายให้สมดุลกับเงินที่เข้ามา ทางด้านความรัก คนโสด จะพบรัก รักก่อตัวในระยะเดินทาง ประทับใจในความมีน้ำใจช่วยเหลือ ปลอบใจ รักที่มีสุขหายเหงา เป็นรักเก่ากลับมาก็ได้ คนมีคู่ รักมีความหวาน จัดไปเที่ยวโรแมนติกกันก็เหมาะ ไปต่างประเทศก็ได้ ถ้าโกรธกันจะได้คืนดี บางคนห่างกันสักพักแล้วกลับมา ทางด้านสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพ มีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ง่าย มีอาการควรรีบหาแพทย์ ข้อควรระวัง การตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ จำเป็นจะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีเสียก่อน หากตัดสินใจผิด อาจจะส่งผลเสียให้เกิดคดีความได้ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาเพื่อให้แคล้วคลาดจากเรื่องวุ่นวาย และปัญหา ควรจัดโต๊ะทำงาน ไม่ให้อยู่ใต้คานหรือมีมุมแหลมพุ่งเข้าชน